สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AMNOTLION นะครับ ก็เมื่อวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะครับ เราได้มีโอกาสไปตะและแต่แต่ที่สิงคโปร์ ซึ่งที่สิงคโปร์เนี่ยสถานการณ์ Covid เขาก็ยังไม่ได้หายไปแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ทำให้หลายคนที่ติดตามเราเกิดคำถามว่าไปสิงคโปร์ได้แล้วหรอ ต้องกักตัวไหมใช้เงินกี่บาท เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะมาสรุปให้แบบละเอียดเลยว่าไปเที่ยวสิงคโปร์ในช่วง Covid ตอนนี้ต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง มากันที่คำถามแรกก่อนเลยทุกคนก็คือสิงคโปร์เปิดให้เที่ยวแล้วหรอ เปิดให้เข้าแล้วใช่ไหม ต้องกักตัวไหม ตอนนี้สิงคโปร์เปิดให้ชาวต่างชาติเข้าไปเที่ยวได้แล้วนะครับ แต่เขาก็จะมีข้อจำกัดสำหรับบางประเทศอยู่ ซึ่งอันนี้เราก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ แต่ว่าเราจะพูดในฐานะของคนไทยที่ไปเที่ยวสิงคโปร์ ก็คือคนไทยสามารถไปสิงคโปร์ได้แล้ว และถ้าถามว่าต้องกักตัวไหมก็คือไม่ต้องกักตัวนะครับ แต่หนึ่งก็คือเราต้องเดินทางเข้าสิงคโปร์ด้วยเที่ยวบินที่เป็น VTL เท่านั้น VTL คืออะไร VTL ก็คือ The Vaccinated Travel Lane หมายถึงนักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนแล้วสามารถเข้าไปเที่ยวสิงคโปร์ได้แล้ว ผ่านเที่ยวบินที่เป็น VTL เช่น Scoot สิงคโปร์แอร์ไลน์อะไรเงี้ยก็จะมีครับ แต่ว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากที่เราถึงประเทศสิงคโปร์เนี่ยเราต้องไปหาจุดตรวจ Covid ที่เขาจะมีบอกว่าสามารถตรวจที่ไหนได้บ้าง แล้วเราก็เอาผลตรวจที่เป็น negative เนี่ยครับไปให้โรงแรมดูแต่ข้อมูลตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนไปแล้วทุกคนหลังจากที่เรา landing ถึงประเทศไทยปุ๊บเขาก็เปลี่ยนปั๊บเลยก็คือเราไม่จำเป็นต้องไปหาที่ตรวจที่สิงคโปร์แล้วนะครับ สามารถตรวจได้ด้วยตัวเองแล้วก็ส่งผลด้วยตัวเองผ่านแอปพลิเคชันของเขาได้เลย เราจำได้ว่าวันนั้นเราไปเดินหาที่ตรวจนานมาก หายากมากหลายชั่วโมงเหมือนกันอืมซึ่งการที่เขาเปลี่ยนเป็นสามารถตรวจได้ด้วยเองแล้วส่งผลด้วยตัวเองเนี่ยก็คือสะดวกขึ้นไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคน โอเคทุกคนหลังจากนี้ก็คือก่อนไปต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ มันอาจจะเยอะนิดนึงวุ่นวายนิดหน่อยแต่ว่าไม่ยากเลยทุกคนทำง่ายมาก สิ่งที่ต้องเตรียมเลยก็คือ หนึ่ง ลงทะเบียนขอเข้าสิงคโปร์นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่าง ก็คือ Vaccinated Travel Pass นะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆก็คือ VTP สามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้ สามถึงหกสิบ วันก่อนเดินทาง คือถ้าจะเดินทางพรุ่งนี้แล้วลงทะเบียนวันนี้ไม่ได้นะครับ ต้อง สาม วันอย่างน้อย สาม วันก่อนเดินทาง อันนี้ก็คือลงทะเบียนได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็หลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีอีเมลแจ้งเข้ามาว่าอนุมัติสามารถเข้าสิงคโปร์ได้แล้วอันนั้นก็คือผ่านไปแล้วแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันเป็นเหมือนใบตมอ่ะทุกคน ซึ่งการขอ VTP เนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้วัคซีนพาสปอร์ต อันนี้เราก็สามารถทำได้เองในแอปหมอพร้อมเลยทุกคน สองนะครับ จองตั๋วเครื่องบินที่เป็น VTL ซึ่งอันนี้ก็จะมีเยอะมากนะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างว่าสามารถเช็คเที่ยวบินที่เป็น VTL ได้ตรงไหนบ้าง สามนะครับ ก็คือจองโรงแรมที่เราจะไปสิงคโปร์ ซึ่งเมื่อก่อนจะต้องจองโรงแรมที่มันเข้าร่วมกับโครงการ VTL เท่านั้น ซึ่งตอนนี้ก็สามารถจองได้ทุกโรงแรมเลยทุกคน ไม่จำเป็นต้องเป็น VTL แล้วครับสี่นะครับก็คือซื้อประกันค่ารักษาพยาบาล Covid ในวงเงิน สามหมื่น ดอลลาร์ อู้ฟังดูเยอะแต่จริงๆแล้วมันก็ประมาณ สองถึงสามร้อย อ่ะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยก็จะมีให้เลือกซื้อเยอะมากๆๆๆๆๆอันนี้เราซื้อกับ เอ ไอ จี ครับประมาณ สองถึงสามร้อย น่าจะ สิบ สี่ เอส จี ดี นะถ้าจะไม่ผิด อันที่ห้านะครับก็คือตรวจหาเชื้อโควิดก่อนเดินทาง ซึ่งตอนนี้สามารถใช้ เอ ที เค ได้แล้ว เมื่อก่อนคือเขา require ว่าต้องเป็น พี ซี อาร์ ซึ่งมันก็แพงใช่ไหมคนตอนนี้เราสามารถตรวจแบบ เอ ที เค ได้แล้ว แต่จะต้องมีใบผลรับรองที่เป็นภาษาอังกฤษ มีชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด เลขพาสปอร์ต แล้วก็วันที่เราไปตรวจผลจะต้องเป็นลบนะครับ แล้วเอกสารผลตรวจจะต้องเป็นเอกสารที่เป็นเอกสารแบบดิจิตอลหรือว่าปริ้นเอกสาร ก็คือต้องเป็นเอกสารที่ไม่ใช่แบบลายมือเขียนเองอ่ะ อันนี้ก็คือเราไปตรวจที่สุวรรณภูมิเลยครับ สิบห้า นาที เสร็จได้ผลบินได้ ที่ตรวจอยู่ที่ชั้นหนึ่งประตูสามนะครับ เป็นของโรงพยาบาล สักโรงพยาบาลหนึ่ง แต่ถ้าใครไม่อยากวุ่นวายก็แนะนำให้ไปตรวจก่อนเดินทางก็ได้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ถ้านานกว่านั้นก็คือไม่ได้นะครับ ต้องภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ไม่งั้นผลตรวจก็คือหมดอายุแล้วเราก็บินไม่ได้นะครับ อันที่หกนะครับก็คือ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหรือว่า สาม วันก่อนที่เราจะบินไปสิงคโปร์เนี่ยเราจะต้องกรอก เอส จี Arrival Card อันนี้จะเป็นเหมือนแบบฟอร์มด้านสุขภาพคือกรอก สาม วันก่อนเดินทาง ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือกรอกง่ายไม่ยากเลยจบแล้วครับทุกคนเอกสารก็มีประมาณเท่านี้เลย ไม่ยาก มันฟังดูเหมือนจะเยอะนะทุกคนแบบ เจ็ดแปด อันนะแต่ว่าเอกสารแต่ละอันก็คือมันไม่ได้เตรียมยากอ่ะ มันทำแป๊บเดียวก็เสร็จแหละ อ๋อแล้วก็เพิ่มเติมนะครับ แนะนำไว้ก็คือก่อนจะเดินทางให้โหลดแอป TraceTogether มา ลงทะเบียนให้เรียบร้อยใช้เบอร์ไทยลงทะเบียนได้เลย คือมันเป็นแอปที่เราต้องใช้แน่นอนนะทุกคนถึงสนามบินปั๊บคือต้องใช้เลย แล้วก็เป็นแอปที่เอาไปเข้าแบบเข้าห้าง เข้าร้านอาหาร เข้านั่นเข้านี่เข้า คือต้องใช้ต้องใช้ทุกวัน แล้วก็เป็นแอปที่สามารถเช็คได้ด้วยว่าวันนี้เราเจอคนทั้งหมดกี่คน เรามีความเสี่ยงเท่าไหร่ ซึ่งก็ดีสำหรับเราด้วยครับ อันนี้เหมือนกรอกไทยชนะบ้านเราแต่ว่า ดีกว่ามาก คือเราสามารถใช้โทรศัพท์ตีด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 เดินเข้าได้เลยเราไม่จำเป็นต้องหยิบขึ้นมาสแกนหรือว่าเขียนอะไรเงี้ย คือเขาง่ายมากจริงๆทุกคน สรุป checklist ก่อนบินนะคะว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง หนึ่ง ก็คือพาสปอร์ต วัคซีนพาสปอร์ต VTL Flight โรงแรมที่สิงคโปร์ VTP ประกันโควิด เอส ซี จี Arrival Card ตรวจ เอ ที เค หรือว่า ซี พี อาร์ ก่อนบิน ที่ตรวจ เอ ที เค หรือว่า เอ อาร์ ที ด้วยตัวเอง ซึ่งอันนี้เขาก็จะมียี่ห้อที่เขาแบบยอมรับ เออเดี๋ยวจะขึ้นไว้ตรงสักที่หนึ่ง และสุดท้ายนะครับก็คือแอป TraceTogether ครับ จบแล้วทุกคนในส่วนของการที่เราจะไปสิงคโปร์ต้องเตรียมอะไรบ้าง คราวนี้มาในส่วนของการที่เราจะกลับประเทศไทยต้องมีอะไรบ้าง อันนี้ก็ไม่ยากอีกเหมือนกัน หลักๆเลยก็คือมีแค่สองอย่างก็คือ หนึ่ง ก็คือ Thailand Pass ครับ ซึ่งอันนี้เราก็สามารถทำได้ตั้งแต่ สามถึงเจ็ด วันก่อนเดินทางเข้าประเทศไทย อันนี้คือกรอกไม่ยากเลย แล้วก็โอ้ขอเตือนเลยนะทุกคนระวังหลังจากที่เรากรอกไปแล้วเนี่ย มันจะมีอีเมลที่เป็นมิจฉาชีพส่งเข้ามาหาเรานะทุกคน พยายามเช็คดีๆนะครับทุกคน มีมิจฉาชีพส่งเข้าอีเมลเรามาประมาณ สองสาม ครั้งแล้ว เกี่ยวกับ Thailand Pass เนี่ย ซึ่งก็สงสัยว่ามันหลุดไปได้ยังไง แล้วก็ในขั้นตอนของการกรอก Thailand Pass เนี่ย เราจำเป็นจะต้องจองโรงแรมสำหรับ Test and Go ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แอบโน้ตให้นิดนึงก็คือ Thailand Pass เนี่ยเราสามารถทำก่อนที่เราจะบินไปสิงคโปร์ก็ได้นะครับ มันจะได้ไม่ต้องไปวุ่นวายที่นู่น จะได้เที่ยวแบบสบายใจไม่ต้องมากังวลว่าเฮ้ยกรอกหรือยังอะไรเงี้ย เพราะว่าเราก็กรอกก่อนไปเหมือนกันครับ สองก็คือผลตรวจ พี ซี อาร์ นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือเราสามารถหาตรวจได้ที่สิงคโปร์เลยมีหลายที่มากๆ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเหมือนเดิม ราคาเริ่มต้นประมาณ เก้าสิบแปด เอส ซี จี ครับ เอส ซี จี ว่ะ เอส จี ดี ครับ อ๋อแล้วก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนก่อนเดินทาง สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับห้ามตรวจก่อนต้องตรวจภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนเดินทาง เช็คที่ตรวจดีๆนะครับว่าผลเขาจะออกตรงเวลาหรือเปล่าบางที่ก็คือใช้เวลา หกถึงแปด ชั่วโมงบางที่ก็อาจจะนานกว่านั้น เพราะฉะนั้นก็ดูดีๆนะครับเดี๋ยวบินไม่ได้โอเคในส่วนต่อไปก็คือสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เรานะครับเราใช้ไปสำหรับเที่ยวสิงคโปร์ในวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งแต่ละคนก็จะราคาอาจจะไม่ได้เท่ากัน แต่ว่าก็ประมาณประมาณได้ทุกคนลองเอาไปคำนวณกันดู อันแรกเลยก็คือตั๋วเครื่องบินนะครับเราไปของสกู๊ตได้มาในราคา สามพันแปดร้อย บาท ซึ่งราคาก็โอเคนะทุกคน สองก็คือที่พักที่สิงคโปร์อันนี้เราก็หาที่พักที่มันตกคืนละ หนึ่งพัน บาท สาม คืนก็ สามพัน บาท สาม ก็คือค่าตรวจโควิดก่อนเดินทางนะครับ อันนี้เราตรวจที่สุวรรณภูมิเลยข้างล่าง ห้าร้อยห้าสิบ บาท สี่ ก็คือประกันสุขภาพนะครับ อันนี้เราจ่ายประมาณ สองถึงสามร้อย จำราคาแน่นอนไม่ได้ประมาณ สิบสี่ เหรียญสิงคโปร์ตีไปว่า สามร้อย ห้า ก็คือค่าตรวจโควิดที่นู่นนะครับ ประมาณ สามร้อย บาทเหมือนกัน แต่ของทุกคนต้องซื้อไปเองก็ไม่รู้ว่าราคามันจะเท่าไหร่เหมือนกันเนาะหกก็คือโรงแรมสำหรับ Test and Go ที่ประเทศไทยนะครับ อันนี้เราจองได้ในราคา สามพันห้าร้อย บาท หนึ่งคืนนะครับ ก็คือตอนเราถึงประเทศไทยก็จะมีรถไปรับที่สนามบิน ไปส่งตรวจโควิด แล้วก็จากที่ตรวจโควิดมาที่โรงแรม อยู่ในโรงแรมไปไหนไม่ได้รอผลตรวจออกถึงจะออกได้ประมาณหนึ่งวันครับ เราไปตรวจประมาณหกโมงหนึ่งทุ่มแล้วก็มีผลออกมาประมาณ สิบเอ็ดโมงแล้วก็กลับได้แล้วตอน สิบเอ็ดโมงวันถัดไป เจ็ดนะครับอันสุดท้ายก็คือค่าตรวจโควิดก่อนกลับ อันนี้ต้องตรวจ พี ซี อาร์ เท่านั้นนะครับทุกคนก็ราคาเริ่มต้นประมาณ เก้าสิบแปด ดอลลาร์สิงคโปร์ครับอันนี้ก็จะมีที่ตรวจหลายที่มากๆก็ประมาณ สองพันห้าร้อย ราคารวมๆทั้งหมดก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทครับสำหรับ สี่ วันที่สิงคโปร์ อันนี้ก็คือไม่รวมค่ากินแล้วก็ค่าช้อปปิ้งนะครับ เพราะว่า บานมาก เย้ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับใครที่กำลังชั่งใจว่าจะไปสิงคโปร์ดีไหม หลังจากได้ดูคลิปนี้แล้วก็หวังว่าจะได้อะไรกลับไปนะครับ ใครที่สงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ถามข้างล่างก็ได้ หรือว่าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ที่เพจลัดเลาะเที่ยวเกาะสิงคโปร์หรือว่ากลุ่มใน Facebook เที่ยวสิงคโปร์ด้วยตัวเองอะไรประมาณนั้น เราก็ดูแล้วก็อัปเดตอะไรต่างๆ จากในนั้นเหมือนกันครับทุกคนก็ถือว่าช่วยได้มาก หลังจากนี้ก็คือจะมีคลิปที่เราถ่ายไว้ที่สิงคโปร์ก็จะเอาลองมาตัดดูว่ามันสามารถตัดได้แค่ไหนนะครับ เพราะว่าเราก็ถ่ายมาค่อนข้างมั่วซั่วเหมือนกัน มือใหม่ครับ มือใหม่ครับ มือใหม่ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ หรือว่ากดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดอะไรคุยกันได้